สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย ก็ อี พี แรกเราได้ไปสำรวจพื้นที่รอบๆนิดหนึ่งเนาะเออแล้วก็แบบสร้างบ้านสร้างอะไรเนาะเราก็ได้ไปต่อเติมอะไรเพิ่มเติมมาโอเคทางนั้นเราก็ไปดูกันเลย ก็บ้านเราจะหยุด stop ไว้ที่สองชั้นก่อน เพราะว่าแบบเออไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรต่อข้างบนดีเนาะก็บ้านเราเปิดเข้ามาทุกคนเราคิดว่าข้างล่างเนี่ยจะสร้างเนี่ยตรงด้านเนี่ยจะสร้างเป็นแบบ greenhouse ตกแต่งสวยๆส่วนฝั่งตรงนี้ก็จะสร้างแบบเป็นที่ปลูกผักแปลงปลูกผักไปเลยเออเพราะว่าแบบชั้นล่างจะเป็นชั้นแบบธรรมชาติเนาะก็จะติดกระจกล้วนไปเลยอ่ะพอไปชั้นที่สองต่อเลยทุกคนชั้นที่สองก็จะเป็นแบบเดี๋ยวจะเอาไว้แบบทำห้อง enchant ห้องแบบสร้างอะไรแบบทั่วไปเนาะเออแบบเนี้ยก็เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าอนาคตจะสร้างอะไรส่วนชั้นที่สามก็เอาไว้แบบตีเล่นกับ monster ที่ลงมาภูเขาไว้ก่อนเนาะก็อนาคตอาจจะแบบต้องมาสร้างโรงงานอะไรข้างบนนี้ก็เป็นได้ก็พื้นที่ข้างนอกเสร็จแล้วเราก็มาดูพื้นที่ข้างในเนาะเราก็ได้ไปตกแต่งห้องเก็บของของเรามาดูสิเป็นยังไงกันบ้างเราก็ได้เอาไม้ขาวมาใช้เนาะแล้วก็ประดับประดาด้วยหินที่แบบสวยมากกว่าเดิมนั่นเอง <laughs> และนี่เลยทุกคนโซนนี้ก็จะเป็นโซนทั่วไปเนาะก็ได้เอารูปมาแปะแยกไปเลยเออแยกเป็นโซนนะจะได้รู้เพราะว่าจะแบบเลือกใช้ง่ายสำหรับช่องที่สองก็จะเป็นช่องเออเกี่ยวกับไปแล้วอุ๊ยไปทุบทำไมเนี่ยก็ช่องที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกแร่อะไรแบบเนี้ยส่วนช่องที่สามก็จะเป็นเกี่ยวกับเราผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆที่เอาไว้ใช้ใส่เอาไว้กินเนาะไม่ว่าจะเนื้อหรือว่าพืชพันธุ์ผลไม้ต่างๆอ่าก็แร่ส่วนในช่องถัดไปเราก็จะเอาไว้ในอนาคตนะว่าแบบเออเราจะเจออะไรเราก็มาแยกเป็นเป็นโซนๆนะอย่างเช่นแบบโซนเออนรกอะไรแบบเนี้ยเออก็เป็นของนรกทั้งหมดเลยส่วนข้างนอกเราก็ไว้ค่อยมาขุดอีกทีและนี่เลยทุกคนก็คือห้องนอนของเราโอเคอ่ะก็ไปดูห้องนอนข้างในของเราจะเป็นยังไงเจ๊แดนี่เลย <laughs> คือข้างนอกสวยมากเลยดูข้างในสีซัมซอเวอร์ส่วนนี้ก็จะเป็นทางเข้าเนาะเอาไว้แบบเพื่อเดินขี้เกียจแบบขี้เกียจเข้าหน้าประตูก็จะแบบเข้าห้องเลยก็แบบมุดท่อตรงนี้เอา <laughs> และนี่เลยก็แบบโผล่ออกมาข้างนอกเลยเนาะอ่ะก็ภารกิจวันนี้ของเราเนาะก็จะมีอยู่สองอย่างด้วยกันนั่นก็คือการทำแปลงผักแล้วก็การไปขุดแร่นั่นเองแต่ก่อนเราจะไปขุดแร่เราก็มาเสริมตกแต่งบ้านของเรากันก่อน ก็ได้ติดตั้งกระจกเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราว่าเราจะลงดำเนินการไปอุ้ย <laughs> มากัดแกะเลยหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลงไปขุดแร่กันเลยก็เลยป่าตรงนี้คือโล่งไปเลยนะไปตัดไม้ทำกล่องทำอะไรเนาะก็โล่งไปเลยเราก็ต้องไปไถป่าต่อเพราะว่าไม้มันหมดอ่ะเรามาเริ่มกันที่ถ้ำแรกเลยละกันก็เดี๋ยวคลิปนี้ทุกคนอาจจะดูแบบงงๆเลยนะเพราะว่าแบบเออการลงถ้ำมันก็ไม่มีอะไรนอกจากการขุดแร่แล้วก็ไล่ตี monster นะแต่ก็ไม่รู้ว่า อี พี นี้เรานั้นจะเจออะไรที่มันพิเศษไหมอะเราก็เริ่มมาประเดิมเลยถ้ำแรกก็คือตันเลยจ้าก็ถ้ำในบนภูเขาเนี่ยคือมันจะมีถ้ำเยอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่าที่เราเล่นมาเนี่ยคือมันมีถ่านเยอะมากจากที่เราเคยเล่นมาคือบ่นว่าไม่ค่อยมีถ่านแต่กลับตอนเนี้ยคือมีถ่านอุ้ยเปิดมาก็มี เราเจ้าหน้าที่มาต้อนรับกันอือหืออื้อหืออื้อหือก็ทุกคนใครเป็นบ้างแบบ skeleton ใครอะอุ้ยอ้าย อืมนั่นแหละต้องใช้ creeper ให้เป็นประโยชน์นะคะก็ยังไม่ทันจะลงเลยทุกคนคือเราจะตายอุ้ยอุ้ยอ่ะโอ้ก็บอกเลยว่ายังไม่ทันจะลงลึกเท่าไหร่ก็คือล่อไปแล้วตาย <laughs> ตายแรกตายครั้งแรกแล้วของ อี พี นี้เนาะอ่ะเราก็มาดำเนินการลงถ้ำกันต่อแล้วในสุดเราก็ได้มาเจอถ้ำหินงอกหินย้อยจ้าก็โอ้โหเข้ามาก็โดนยิงเจาะหัวกระบาลเลยจ้าก็หินงอกหินย้อยนี้ในที่สุดเราก็ได้เจอสักทีเนาะเออเอาไว้ทำแบบพวกฟาร์มลาวาฟาร์มน้ำอะไรแบบนี้ได้แบบไม่จำกัดเลยอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องเขียวทุกคนทำไมลงถ้ำในช่วงแรกๆคือมันยากลำบากอิสมารุแอร์เวอร์คือแบบ monster เยอะมากและแต่ละตัวคือแบบมันแบบไม่ยอมใครอุ้ยซอมบี้โอ้โห oh my god อะไรกันน่ะคือมาประชุมอะไรอ่ะเออนั่นแหละยิงกันเองเลยเออยิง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 เออ <laughs> นี่แหละโอ้โห ดูสิทุกคนหน้าขนลุกขนลุกคักปู่เอ๋ยมาก <laughs> แล้วดูมันนั่นแหละในเมื่อยังไงเราก็ตายเราก็เลยใช้ธรรมชาติในการช่วยพวกมันฆ่าคือให้มันโดนดินกรวดนี่แหละทับตายไปเลยแล้วก็มาค่อยมาเก็บทีหลังเนาะก็บอกเลยเป็นตัวที่ฉลาดเราที่สามารถรอดไปได้โดยเฉพาะอี skeleton เนี่ยทำให้ตายอุ้ยอุ้ยแล้วน้องเขียวก็มาก็อืมตีทีเดียวตายแล้วก็บอกเลยว่าเบื่อ skeleton มากเลยทุกคนคือตอนเนี้ย skeleton น่ากลัวกว่า creeper อีกคือมันยิงแม่นยิง combo อะไรขนาดนี้อ้อยนอยเวอร์อ่ะเราก็ไปกันต่อทุกคนเมื่อเราเคลียร์กับพวกเราปูสมเฝ้าซับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาขุดแร่ที่ขาดเจอแต่บอกเลยว่าสู้ตั้งนานคือแทบไม่เจอแร่เลยก็ลงถ้ำนอกจาก monster เยอะแล้วก็บอกเลยอุ้ยอุ้ยให้ขุดแร่ก่อนก็ได้ skeleton คือโผล่มาทุกที่โอ้โหโอ้โหโอ้โหก็คืออาหารหมดแล้วจ้าก็คือแบบบอกเลยว่าต้องถวายชีวิตจ้าก็โอ้โหตีไกลเวอร์ในเมื่อเราตายแล้วเราคิดว่าไหนๆก็กลับมาแล้วก็เอาแร่มาเผาอะไรมาเผาเลยแล้วกันและนี่เลยทุกคนก็ว่าแร่ copper เยอะมากและระหว่างนี้ก็เลยมา craft ชุดเกราะรอด้วยแล้วกันแล้วก็ทุกคนเราได้แผ่นซีดีมันน่าจะมาจากที่แบบมันโดนทับตายกันนะโดนดินกวดทับตายหรือว่าฆ่ากันเองนี่แหละและระหว่างนี้ก็ craft ถังน้ำเลยแล้วกันเพราะว่าระหว่างที่เรากลับมาเราจะไอ้นั่นมาทำแปลงผักรอเลยแล้วกันเนาะเพื่อที่แบบเพราะว่าคือนอกจากตี monster ที่เยอะแสนเยอะอาหารก็ลดไวพอสมควรก็แปลงผักรอบแรกทุกคนเราจะทำแบบง่ายๆก่อนนะก็รอแบบเก็บให้ได้เยอะๆแล้วเราก็จะไว้แบบทำฟาร์มแบบอัตโนมัตินั่นเองก็นี่เลยก็ในเมื่อเราได้แครอทมาได้อะไรมาจากหมู่บ้านพี่ซีเราก็จะมาปลูกใกล้ๆบ้านเพราะว่าจะได้ทรัพยากรอาหารที่แบบเอาไว้ทำกินได้เยอะนั่นเองและตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่เราจะลงเมล็ดพันธุ์เนาะเออทำแปลงเสร็จแล้วเราก็ต้องลงเมล็ดพันธุ์ ในที่สุดเราก็ทำฟาร์มของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยระหว่างนี้เราก็รอให้ผักโตเนาะอะระหว่างรอผักโตเราว่าเราไปตะลุยถ้ำกันต่อจ้าก็เราลงไว้กันถึงเท่าไหร่นะจะไม่ได้แล้วก็ไปตะลุยตะลุยหากันอะแล้วก็ warp มาถึงที่นี่เป็นที่เรียบร้อยก็มาดูก็บอกเลยว่าออกมาปุ๊บมีคนต้อนรับปั๊บก็คือเราซอมบี้ที่รักเราอยู่ตลอดกาลและเรากลับมาพร้อมกับโล่อันแข็งแกร่งของเราแข็งแกร่งเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าแบบเออก็ต้องเสี่ยงเอาเนาะอะระหว่างนี้ก็มาขุดแร่กันจ้าก็เราคิดว่าเดี๋ยวจะเก็บพวกหินงอกหินย้อยเนี่ยเอาไว้แบบทำฟาร์มด้วยแล้วกันเนาะเก็บไว้เผื่อก่อนแล้วก็ระหว่างนี้ก็ตามขุดแร่ขุดอะไรไปเรื่อยๆและระหว่างขุดในที่สุดถ้ำนี้ก็เจอทางตันสักทีทุกคนมันเป็นทางลาดชันแล้วก็ลงไปตันคือมันหลอกให้เราลงมาทำไมกันน้อยมากถ้ำและเมื่อเราขุดถ้ำแรกเสร็จแล้วเราก็กลับมาเคลียร์ของเคลียร์อะไรเนาะเออเอาแร่มาเผาอะไรมาเผาเพื่อแบบจะได้แบบเป็นระหว่างการทำรอชุดไปด้วยและระหว่างนี้ทุกคนเราก็มา craft ชุดกันจ้าเรานี่เลยเดี๋ยวเราคิดว่าเราจะนั้นชุดโซ่เนี่ยเก็บไปก่อนเพราะชุดโซ่มันค่อนข้างจะแบบเออ medium rare นะหาค่อนข้างยากเพราะโอกาส drop จากซอมบี้นะคือมันน้อยอยู่เนาะแต่ถ้าว่ามัน drop มันก็ drop เนาะอะเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันเอาไว้ประดับประดาและระหว่างนี้ทุกคนเราก็มาขุดผักเก็บผักเนาะเออเก็บแบบเพื่อขยายผักให้แปลงมันเต็มไปรัวๆเมื่อขุดผักกันแล้วเราก็มาลงถ้ำที่ใหม่กันต่อนะเออมาเก็บแร่มาเก็บอะไรแล้วก็มาตรวจดูดูว่ามีตรงไหนที่เรานั้นยังไม่ลงก็บอกเลยว่าเรา monster ก็มาต้อนรับเราเนาะเออก็บอกเลยว่าทุกคนเราต้องใช้ creeper ให้เยอะในเมื่อพวกเรา monster เยอะ creeper มันก็เยอะก็นี่แหละให้มันเป็นตัวระเบิดเพราะว่าโล่เราคือแบบโอกาสการ creeper ระเบิดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่เลยเห็นไหมโอกาสแต่ถ้ามันพังก็ตัวใครตัวมันว้ายอุ้ย <laughs> และก็นั่นแหละเกือบเวรกรรมตามทันเลยไหมแล้วก็สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือตอนนี้คือ skeleton นะที่มันยิงน่ากลัวแล้วก็อีพ่อหมดแม่หมดนี่แหละอะตอนนี้เราก็เคลียร์แร่ไปก่อนแล้วเรากลับมาที่บ้านกันต่อจ้าและตอนนี้เราก็ทำชุดเกราะเหล็กเป็นทีเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันกันดีไหมก็กันไม่ดีทุกคนเหมือนไม่ได้ใส่เลยพอเวลาลงถ้ำไปอะแล้วก็ warp มาทุกคนเราขุดแร่เบื่อและอะเรามาสำรวจรอบๆดีกว่าก็นี่เลยทุกคนเราได้เจอป่าดำเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรอ่ะก็เพราะว่าแบบมันอยู่สูงอยู่บนภูเขาเนาะและระหว่างนี้เราก็ได้มาเจอถ้ำใหญ่อยู่ใต้หมู่บ้าน เอ็น บี ซี นี่เองงงมากทำไมอยู่ไกลขนาดนี้คือตายปุ๊บก็ต้องลงมาเนาะอะแต่ก็ไม่พลาดที่เรานั้นจะต้องลงมาสำรวจจ้าก็ถ้ำนี้น่าจะเป็นถ้ำสุดท้ายแล้วทุกคนก็ อี พี นี้อาจจะน่าเบื่อเลยเนาะเออแบบก็มันเป็นแบบ feel แบบขุดแร่ลงถ้ำทำสวนอุ๊ยแล้วก็เอ้ยอะไรอ่ะก็นี่แหละช่วงแรกก็ยังน่าเบื่อแล้วยังไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรเราก็ต้องเก็บทรัพยากรอะไรไปก่อนเนาะก็สำหรับสายเอาชีวิตชิวๆก็น่าจะเข้าใจกันดีเนาะอ่ะตรงนี้ตันแล้วทุกคนก็ตอนนี้น่าจะเป็นถ้ำแบบเป็นถ้ำสุดท้ายเนาะก็ไปดูกันว่าอีกทางหนึ่งแต่ตอนนี้ระหว่างนั้นก็อย่าลืมปักท็อตด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมาตลบหลังและอุ้ย ดูสิทุกคนตรงนี้มันเป็นถ้ำแบบอลังการงานสร้างคือมันเป็นถ้ำใหญ่มากโอ้โหทุกคนเห็นปะในนี้อาจจะมืดนะแต่เวลาเห็นหน้าจอคือแบบมันเป็นถ้ำแบบโพรงๆใหญ่ๆแบบนี้เลยอะแต่ข้อเสียเลยก็คือทุกคนเวลาลงไปอะ monster มันจะรอเราอยู่อีกประมาณหลายร้อยตัวเลยทีเดียวเวอร์ไปปะอะตอนนี้ทุกคนเราก็ต้องปักท็อตรอบๆให้สว่างก่อนนะเพราะว่าแบบเราอาจจะต้องแบบมาบ่อยนะเพื่อแบบมาปักท็อตแล้วก็ตายปักท็อตแล้วก็ตายกว่าจะได้ขุดแร่หรือเปล่านะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะเราก็จะวางน้ำแล้วก็ลงไปแบบนาตาชาโรมานอฟไปเนาะเมื่อเราลงไปแล้วทุกคนเราก็ต้องรีบปักท็อตปักอะไรนะคือแบบตอนเนี้ยวิ่งไม่สนใจอะไรคือปักท็อตอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเราไม่ปักท็อตเรา monster มันก็จะแบบไม่ให้เราขุดแร่ระหว่างนี้เราก็ต้องแบบวางบล็อกกันก่อนนะคือร่างกายไม่ไหวก็ดีนะทุกคนเราพกอาหารมาด้วยแล้วก็ไปปักท็อตกันต่อจ้าเมื่อแบบรีเลือดได้เสร็จแล้วก็ทุกคนบอกเลยว่าคือ monster เยอะมากกว่าจะได้ขุดแร่ทีคือลำบากมากเลยแล้วก็ตายเพราะว่าไปมองหน้า Enderman ตอนไหนไม่รู้ไอ้ Enderman เลวและก็ระหว่างนี้ทุกคนเราก็ต้องไล่ตี monster โอ้โห monster เยอะแยะแบบเยอะเป็นเฟื้อเยอะเป็นฝูงขบวนแก๊งอันธพาลเลยเนาะก็นั่นแหละค่อนข้างจะห่วงพื้นที่เราก็ต้องปักท็อตและช่วงนี้ทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะก็ขุดแร่ตี monster ขุดแร่แล้วก็ตี monster แล้วก็ระแวง monster นะก็ไม่มีอะไรมาก อี พี นี้โอเคก็การลงถ้ำของเรานั้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะกลับบ้านมาเคลียร์ของเคลียร์อุปกรณ์อะไรต่างๆและเราก็จะนำแร่ที่เราได้นั้นมาเผาเนาะก็บอกเลยว่าได้แร่ copper เยอะแร่เหล็กก็ลองมาก็เป็นแร่เหล็กเนาะก็ลองมาก็เป็นแร่ถ่านอะไรที่ได้เยอะแล้วเราก็รอบนี้คือไม่เจอเพชรเลยจ้า จะดีใจหรือเสียใจดีนะคือถ้ำก็เยอะนะแต่ไม่เจอเพชรมาให้นั่งเลยน้อยอะและระหว่างนี้ทุกคนคือเราทำอะไรวะเตาเผาแบบเตาเผาแร่ไม่เป็นนะคือมันต้องใช้แบบใช้อะไรอะใครรู้วิธีช่วยบอกหน่อยนะคืองงมากเลยนะลองหาวิธีแล้วเดี๋ยวต้องไปหาในเน็ตแหละว่าต้องทำยังไงน้อยอะทำไมมันงงซับซ้อนจริงๆเมื่อก่อนทำได้ทำไมตอนนี้ลืมแล้ว <laughs> ลืมเก่งเวอร์งงกับตัวเองเนาะก็โอเคทุกคนก็ อี พี เนี้ยแบบไม่มีอะไรแล้วเนาะก็ตอนเนี้ยคือเช็คอะไรไม่รู้งงอยู่เหมือนกันเนาะก็คือแบบหาวิธีการทำแบบเตาเผาแร่อยู่ <laughs> โอเคโอเคนะทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างคะกับการขุดแร่แล้วก็ทำฟาร์ม อี พี นี้ของเราเนาะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะทุกคนก็ไปดูกันว่า อี พี หน้าเรานั้นจะพาทุกคนนั้นไปทำอะไรกันจ้าก็ อี พี นี้ไปแล้วครบ limit แล้ว <laughs> ก็ อี พี นี้อาจจะน่าเบื่อเนี่ยทุกคนอย่าเบื่อกันนะก็ อี พี นี้มันแรกๆยังไม่มีอะไรมากแต่ อี พี ต่อไปก็จะเริ่มสร้างเริ่มอะไรแหละก็ไปแหละบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ